สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมได้เป็นพระปิดตามานะครับ มาถ่ายคลิปให้ชมนะครับ พระปิดตาเนี่ยที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยนะครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ หลวงพ่อแก้วเครือวัลย์นะครับ ต้องรู้จักนะครับ ถ้าเราอยู่ในวงการพระเครื่องไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ พระเครื่องของท่านนี่ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงมากนะครับ หลวงพ่อแก้วเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ หลังแบบนะครับ มีหลังเรียบหลังแบบ แล้วก็พวกพิมพ์ปั้นอะไรพวกนี้ ถ้าพวกพิมพ์ปั้นก็ส่วนใหญ่ก็ตีลงทางปากทะเลนะครับ ตีลงปากทะเลเพชรบุรี หลวงพ่อแก้วเหมือนกัน องค์เดียวกันละฮะ องค์เดียวกันนะครับ แต่สร้างคนละที่แค่นั้นเองนะครับ หลวงพ่อแก้วก็จะเป็นโซนพวกเนื้อผงคลุกรักนะครับ จุ่มรักนะครับ พระของท่านดีไหมดีครับ ผมเคยเล่าให้ฟังมาหลายครั้งแล้ว พระปิดตาเนี่ยนะครับ ถามว่าเขาเด่นทางไหนนะครับ พระปิดตาเด่นเลยฮะ ด้านเมตตามหานิยมนะครับ เอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนไม่ดีไม่เอาเข้ามานะครับ เอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะฮะ ก็เด่นทางเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ ความร่ำรวยอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ สำหรับความหมายพระปิดตา เกจิหลายๆท่านนะครับ สร้างพระเนี่ยนะครับ ก็คือสร้างพระปิดตามาเนี่ยนะครับ เยอะนะครับ ในการสร้างพระปิดตาเยอะ มีหลายๆที่นะครับ แต่ถ้าอย่างพิมพ์แบบเนี้ยนะครับ ถ้าพิมพ์แบบเนี้ยนะครับ ผมต้องตีลงทางโซนทางพ่อแก้วนะครับ พ่อแก้วเครือวัลย์นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ลูกศิษย์ท่านก็มีลูกศิษย์ไล่เรียงต่อกันมา ราคาพระก็ลดหลั่นกันลงไป ถ้าเป็นอาจารย์สร้างก็แพงหน่อยนะครับ ถ้าลูกศิษย์ก็ถูกหน่อย แต่ถูกก็ไม่ได้ถูกมากขนาดนั้นนะ ถูกก็มีราคาอยู่นะครับ ถูกก็มีราคาอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอดีได้พระปิดตามองค์หนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายให้ชมเนาะ เลยมาถ่ายให้ชมนะครับ ว่าแบบเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อแก้วนะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อแก้วนะฮะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรี ปิดตาหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ